สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญสำหรับในตอนนี้ ก็จะเป็นตอนพิเศษ ซึ่งมีเรื่องราวที่น่าสนใจของทางช่อง สาระสำราญมานำเสนอผู้ที่ติดตาม ก็คือในตอนนี้นะครับทางช่องสาระสำราญก็ได้ รวบรวม หนังสือเล่มที่2ก็คือตอบคำถามโหราศาสตร์ไทยเล่มที่1ซึ่งรวบรวมจาก playlist ตอบคำถามโหราศาสตร์ไทยแล้วก็มีการเพิ่ม เรื่องราวความรู้พิเศษต่างๆเข้ามาในภาคผนวกอีก 2 เรื่องนะครับเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องราวพระราชวิจารณ์ของล้นเกล้ารัชกาลที่ 4 ที่มีต่อกรมดวงพระชะตาของกรมหลวงพิชิตปรีชากรซึ่งเป็นพระราชโอรส แล้วก็ภาคผนวกเรื่องที่ 2 ก็จะเป็น เรื่องราวของบังทองเมื่อต้องกระทิงวันซึ่งกระทิงวันก็จะเป็น เรื่องราวของคาดเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ชั้นสูง ซึ่งต่อไปถ้าเกิดท่านติดตามทาง playlist รู้ไว้ก่อนไปพบโหร เรื่อยๆนะครับก็จะมีการนำเอาเรื่องราวของคาดกระทิงวัน มาสอนเอาไว้ใน playlist รู้ไว้ก่อนไป พบโหรอย่างแน่นอน ส่วนในหนังสือ ตอบคำถามโหราศาสตร์ไทย นอกจากจะมีเรื่องราวเนื้อหาที่รวบรวมมาแล้ว ก็จะมีการเพิ่มรายละเอียดนะครับในเรื่องของภาพประกอบต่างๆเพื่อให้ท่านสามารถศึกษาเรียนรู้ แล้วก็ ทำความเข้าใจเรื่องราวทางโหราศาสตร์ได้ดียิ่งขึ้น อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาให้ท่านได้ทราบนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับนอกจาก หนังสือตอบคำถามโหราศาสตร์ไทยแล้ว ในเล่มแรกของทางช่องสาระสำราญก็คือรู้ไว้ก่อนไปพบโหร เล่มที่1นะครับซึ่งก็ได้มีจัดจำหน่ายมาก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนผู้ที่สนใจที่จะอ่าน ในลักษณะที่เป็นอีบุ๊กก็สามารถเข้าไป ดูได้ในรายละเอียดที่เดี๋ยวทางแอดมินก็จะขึ้นให้เห็นนะครับก็มีอยู่ใน MEB Market แล้วก็ Ookbee ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่อยากแจ้งให้ทุกท่านที่ติดตามช่องสาระสำราญได้ทราบก็คือ ทางช่องเองนอกจากจะมีเรื่องราวของการสอนโหราศาสตร์ไทยใน playlist รู้ไว้ก่อนไปพบโหรแล้วก็ตอบคำถามโหราศาสตร์ไทย แล้วก็ยังมี playlist พิเศษอื่นๆซึ่งเป็นเรื่องราวที่ให้ความรู้ทางด้านอื่นๆนอกจากโหราศาสตร์เช่น playlist คุยกันฉันเพื่อนให้ท่านได้ติดตามแล้ว ก็จะขอแจ้งข่าวดีอีกอย่างหนึ่งให้ผู้ที่ติดตามสนใจความรู้เรื่องต่างๆใน YouTube ของทางช่องสาระสำราญ ได้ทราบว่าในตอนนี้ทางช่องสาระสำราญก็ได้จัดทำเว็บไซต์ sarasumrarn.com เป็นช่องทางในการให้ท่านได้ สืบค้นหรือศึกษาหาข้อมูลย้อนหลังทั้งหมดของทางช่องสาระสำราญซึ่งก็ได้มีการจัดหมวดหมู่ให้ท่านได้ติดตามศึกษา เรื่องราวต่างๆได้ ง่ายขึ้นโดยเฉพาะการ ศึกษาควบคู่ไปกับ การอ่านจากหนังสือซึ่งทางช่องสาระสำราญได้จัดพิมพ์จำหน่าย ซึ่งจะทำให้ท่านสามารถที่จะศึกษาเรื่องราวทางโหราศาสตร์ไทยได้ง่ายสะดวกแล้วก็รวดเร็วขึ้น สำหรับเว็บไซต์ sarasumrarn.com ก็ได้จัดทำเมนูแยกตามหมวดหมู่ต่างๆ ดังนี้นะครับ หมวดหมู่แรกก็เป็นเมนูเกี่ยวกับโหราศาสตร์ ส่วนนี้ก็จะประกอบไปด้วย list ของวิดีโอที่ได้เผยแพร่ไปแล้วทาง YouTube นำมาจัดเรียงตามลำดับ ทั้งในชุดรู้ไว้ก่อนไปพบโหร ในชุดเรื่องราวของการตอบคำถามโหราศาสตร์ไทย ในชุดของการพยากรณ์ ดวงชะตาประจำปีพุทธศักราชต่างๆหรือเป็นเรื่องของบทความสั้นๆซึ่งเป็นปกิณกะทางด้านโหราศาสตร์ไทย เมนูที่ 2 ก็จะเป็นเมนูสาระสำราญซึ่งในส่วนนี้จะประกอบไปด้วยเรื่องราวของ การเรียกว่าสาระสัญจรซึ่งจะนำท่านไปยังสถานที่ต่างๆการพูดคุยสนทนาแลกเปลี่ยนความรู้เรื่องราวต่างๆทั้งทางด้านวรรณกรรมหรือประวัติศาสตร์ที่ น่าสนใจ เมนูถัดมาก็เป็นเมนูเกษตร เป็นการรวบรวมความรู้ของพืชเศรษฐกิจที่น่าสนใจแล้วก็เป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของไทยนะครับอย่างเช่นเรื่องราวของยางพาราแล้วก็เรื่องราวของปาล์มน้ำมัน เมนูสุดท้ายก็จะเป็นเมนูการสั่งซื้อหนังสือซึ่งในส่วนนี้จะเป็นรายการหนังสือของทางช่องสาระสำราญได้จัดพิมพ์จำหน่าย จะมีรายละเอียดของหนังสือแต่ละเล่มตัวอย่างหนังสือให้ท่านได้อ่านบางส่วน ก่อนที่จะทำการสั่งซื้อ แล้วก็จะแสดงให้เห็นช่องทางการสั่งซื้อทั้งรูปแบบที่พิมพ์เป็น รูปเล่มอย่างที่ผมยกตัวอย่างนะครับซึ่งปัจจุบันก็มีอยู่2เล่ม แล้วก็จะมีการแสดงช่องทางการจัดจำหน่ายทาง แอปพลิเคชัน e-book เช่นทาง Meb Market แล้วก็ทาง Ookbee อย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้ทางช่องสาระสำราญจะรวบรวม video link ต่างๆไว้ในเว็บไซต์นี้แต่ก็อยากแนะนำให้ผู้ที่สนใจเนื้อหาสาระต่างๆของทางช่องสาระสำราญ ท่านสามารถกดติดตามหรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่องสาระสำราญทาง YouTube เอาไว้เพื่อที่ท่านจะได้รับชม วิดีโอใหม่ๆที่ทางเราก็ได้อัปโหลดขึ้นทาง YouTube ได้โดยทันที เพราะทางเว็บไซต์สาระสำราญอาจจะไม่ได้อัปโหลดวิดีโอใหม่ๆในทันทีทันใดเหมือนใน YouTube นะครับ ก็ เนื่องจากว่าทางแอดมินก็ต้องใช้เวลาในการจัดระเบียบนำเข้าของลิงก์วิดีโอใน เว็บไซต์ต่างๆ ซึ่งอาจจะใช้เวลา 1-2 สัปดาห์ ก็อันนี้ก็เป็นข่าวดี 2 เรื่องนะครับที่แจ้งให้ท่านทราบ ก็ทบทวนกันอีกทีนะครับ เรื่องแรกก็เป็นหนังสือตอบคำถามโหราศาสตร์ไทยเล่มหนึ่ง ซึ่งเพิ่งจะออกมาวางจำหน่ายต่อจากเล่ม แรกของทางช่องสาระสำราญก็คือรู้ไว้ก่อนไปพบโหรเล่มที่ 1 แล้วก็เรื่องที่ 2 ก็คือการจัดทำเว็บไซต์sarasumrarn.com ขึ้นมา ก็หวังว่าผู้ที่ติดตามช่องสาระสำราญ คงจะได้รับความรู้ในแง่มุมต่างๆ จากทางช่องของเราได้ อย่างสนุกสนานแล้วก็ได้สาระ สมกับ ได้ติดตามช่องสาระสำราญนะครับ สวัสดีครับ